กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โห ใคร ใครสกัดดาวรุ่งเฮ้ยขอเห็นหน้าหน่อยดิ ใครวะ ใครคือเจ้าของตีน